กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเบิดเปลือได้ขน่อยเด้อ เช้านี้เป็นเช้าของมื้อวันจันทร์พี่น้อง ปู่นาคได้มีโอกาสจุดธูปอธิษฐานลาวพัฒนาฮานอยให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเนาะพี่น้องเนาะ ปู่นาคก็ทำวัตรเช้าฮักก็แล้วพี่น้อง ยังพมพุ่มพูอยู่ ทำวัตรเช้าเสร็จสับแล้วก็คิดพ้อว่ามื้อนี้เป็นมื้อลาวพัฒนาก็เลยมาจุดธูปอธิษฐานให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงได้เห็นได้ฮู้นำกันเนาะพี่น้อง เป็นแค่แนวทางเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืม หนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจ โดยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ FC แฟนช่องผู้ใดเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อที่พี่น้องสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ ตัวเลขเด็ดจากทางช่องปู่นาคมหาลาภพี่น้อง มื้อนี้ปู่นาคจุดธูปให้วันจันทร์พี่น้อง วันจันทร์ที่เท่าใดพุ้นล่ะ เข้าพรรษา 21 22 วัน 23 บอกมื้อนี้ ปู่นาคก็จำบ่ได้ หาจำผิดจำถูกก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ทุกมื้อนี้ปู่นาคบ่ได้เบิ่งปฏิทิน พี่น้อง ได้ย่างไปเบิ่งจากคาวก่อน เอาลุ้นเลขไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ วันจันทร์ที่ 22 ไปเบิ่งว่าแล้วพี่น้อง เป็นวันจันทร์ที่ 22 นะพี่น้องเด้อ เป็นวันจันทร์ที่ 22 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2567 พี่น้อง ลืมคิดพ้อย่างไปเบิ่งก่อนนะพี่น้อง เอาเลขออกมาตัวแรกได้แก่ 39 เด้อพี่น้องเด้อ 3993 อย่าลืมว่า 9 กับ 6 มันเป็นตัวเดียวกันพี่น้อง 3993 พี่น้องก็ใส่ 3993 363 นะพี่น้องเด้อ จำไว้ว่าปู่นาคให้เป็นแค่แนวทางแค่นั้นเด้อพี่น้อง ให้เป็นแค่แนวทาง ให้เป็นแค่แนวทาง ให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงไปพิจารณาครับ เอาไปเสี่ยงโชค เบิ่งว่ามื้อนี้ลาวพัฒนาฮานอยสิมีตัวนี้บ่น้อ ตัวที่ปู่นาคจุดธูปนี่บ่น้อเนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้พี่น้องจำเอาไว้ขึ้นใจว่าเลขมันมีออก มันมีเข้า มันมีหลุด มันมีขาด มันมีเกินเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นให้ FC แฟนช่องเฮาพิจารณา พิจารณาซ้อมนะ พิจารณา พิจารณาซ้อมเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็เลขลงมากับ 3993 แล้วพี่น้อง อย่าลืมว่า 9 กับ 6 มันเป็นตัวเดียวกัน เอาพิจารณาเบิ่งตัวที่ 3 ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ วันพระใหญ่วังหันพี่น้อง วันอาสาฬหบูชา ปู่นาคก็มีโอกาสสวดมนต์ใหญ่พี่น้อง เสียเคราะห์ต่อชะตา บูชาโชค ส่งราหูแก้ปีชง สวดเสริมเพิ่มบารมีให้สำหรับลูกเต้าอีพ่ออีแม่ผู้ที่เพิ่นส่งรายชื่อมาให้ปู่นาค ส่งรายชื่อมาให้พร้อมด้วยจตุปัจจัย มาซื้อเทียนจำนำพรรษา เทียนเข้าพรรษาเนาะพี่น้องเนาะ เอามาจุดธูปจุดเทียนให้พ่อให้แม่เฮาชีวิตได้สว่างไสว ปู่นาคกะทำตามประเพณีฮีตคองที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้สอนมาพี่น้อง บ่ได้หลัวล่วงเกินคำคันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสอนมาจั่งใดปู่นาคก็เฮ็ดไปจั่งซั้นพี่น้อง ศรัทธาคือความเชื่อพี่น้อง ถ้าเชื่อแล้วศรัทธามันจึงขึ้น ความศักดิ์สิทธิ์ก็จั่งค่อยเกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เอามาลุ้นตัวที่ 3 ไปด้วยกันพี่น้อง เอา ตาปู่นาคฝาดมือจั่งไหน เอาเบิ่งคักๆ ซะก่อนพี่น้อง เบิ่งคักๆ อีกสักก่อน ว่ามันเป็นตัวไหนเป็นตัวอะไร ตาปู่นาคแฮงบ่ดี ตื่นแต่เดิกพุ้นละพี่น้อง ตั้งตี 5 พุ้นละ มาสวดมนต์ไหว้พระ ทำวัตรเช้า ต่อไปก็คงเอาเข้าพรรษาแล้วก็สิได้ทำวัตรเช้าวัตรเย็น นั่งจิตภาวนาไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ มีโอกาส 3 เดือนเท่านั้นที่ทำความเพียร ที่ทำความเพียรพี่น้อง 3663 3993 เด้อพี่น้องเด้อ มาลุ้นตัวที่ 3 ไปด้วยกันพี่น้องว่าจะเป็นตัวไหนเป็นตัวอะไร จะเป็นตัวไหนเป็นตัวอะไรพี่น้อง จะเป็นตัวไหนเป็นตัวอะไร ให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮาได้เห็นนำกันพี่น้อง ว่าปู่นาคจุดธูปลาวพัฒนาสองตัวล่างสามตัวบนตลอดถึงฮานอย งวดประจำวันจันทร์ที่ 22 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2567 พี่น้อง เอาเห็นชัดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ได้แก่ 392 293 996 เป็นตัวเดียวกันพี่น้อง ไปพิจารณาเอา ปู่นาคจะจับเอาตัวกลางให้ได้แก่ 92 93 32 อาจจะเป็น 62 63 ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ไปพิจารณาพิจารณาซ่อมเอา สุดท้ายท้ายสุดปู่นาคก็ขออำนาจบุญญาบารมีองค์พระศรีรัตนตรัยแก้วทั้งสามประการ ตลอดถึงบิดามารดาพ่อแม่ครูอาจารย์จะมาคุ้มครองปกปักรักษาพี่น้อง พรรษานี้ให้พี่น้องโชคหมาน ผู้ใดดวงบ่ดีก็ให้ดวงดี ผู้ใดรวยแล้วก็ให้รวยยิ่งขึ้นไป รวยแล้วก็อย่าลืมกินทานนะพี่น้องเด้อ ให้ได้กินให้ได้ทานให้ได้สร้างได้แปลง สุดท้ายท้ายสุดปู่นาคก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ